โดนหรือเปล่าโอ้โห โอ้โหมีกระโดด
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องมั่วซั่ว Channel ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ ห้างเถียงนานะครับ ก็มาช่วงบ่ายนะครับ มาช่วงบ่าย ตอนนี้ก็ สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาทีแล้วนะครับ ก็จะมา ตอบคำถามนะครับของน้องคนหนึ่งนะครับ ผมก็ลืมไปเลยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอโทษขออภัยด้วยนะครับน้องนะ ก็คือ น้องเขาถามมานานแล้วนะครับ ผมเพิ่งนึกได้นะครับ ว่าผมได้บอกน้องเขาว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปในการตอบคำถามให้นะครับ ก็จะเสริมในคลิปนี้เลยนะครับ น้องเขาถามมาว่า นะครับ ปีกเนี่ย ปีกเหล็กกับปีกอลูมิเนียมเนี่ยอันไหนดีกว่านะครับ ผมจะตอบแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้อะไรไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากนะครับ มันจะมีข้อดีข้อเสียของแต่ละปีกเหล็กกับปีกอลูเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับสำหรับ ปีกเหล็กนะครับ ข้อดีของมันก็คือ อ่ามันทนต่อการกระแทกนะครับ ไม่ว่า จะตกหรือไป ไปทิ่มไปตำอะไรนะครับ มันไม่ค่อยไม่ค่อยคดไม่ค่อยงอนะครับ ก็คือทนต่อการ กระทบกระทั่งนั่นเองนะครับสำหรับปีกเหล็กนะ สำหรับ ส่วนข้อเสียนะครับของปีกเหล็กนะก็คือถ้าวัดความหนาเท่ากันเนี่ยปีกเหล็กนะครับ ปีกเหล็กมันจะมีน้ำหนักมากนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ตอนนี้ เขาไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับ ปีกเหล็กนะ ส่วนปีกอลูมิเนียมนะครับ ก็ ตรงข้ามกันเลยนะครับ มันจะมีน้ำหนักเบานะครับปีกข้อดีของมันนะครับ คือมีน้ำหนักเบาไปไหนมาไหนมันก็ เราจับดูแล้วคือมันมันไม่หนักไม่หน่วงนะครับ ก็คือมีน้ำหนักเบานั่นแหละนะครับ ข้อดีของมัน ส่วนข้อเสียนะครับ ข้อเสียของมันก็คือตรงข้ามกับปีกเหล็กนั่นแหละ คือเวลากระทบกระทั่งหรือว่าร่วงหล่นอะไรอย่างเงี้ยมันคดมันงอง่ายนะครับ ปีกเหล็กนะ เออไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีก็คือปีกอลูมิเนียมนะครับ มันจะคดจะงอง่ายนะครับ นี่คือข้อเสียของมัน เพราะฉะนั้นอย่าทำร่วงอย่าทำตก บ่อยนะครับ พวกปีกอลูมิเนียมนะครับ ยิ่งปีกอลูมิเนียมที่บางๆอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ถึงห้ามิลอะไรอย่างเงี้ยยิ่งคดง่ายนะครับ อ่ะก็มีแค่นี้นะครับ ส่วน การยิงเนี่ยมีผลไหมนะครับ เอ่อผมก็เคยใช้นะครับ ปีกค้างคาวนะ ไม่ได้มีผลอะไรนะครับสำหรับ อ่า อ่าในการยิงนะครับเพียงแต่ว่าอ่ามันมีน้ำหนักที่แตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับ เอ่อ แต่ว่าตอนนี้ปีกเหล็กไม่รู้ว่าเขาจะทำขายอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนเริ่มต้น ที่เริ่มมีการยิงปลากันเนี่ยมันจะมีปีกเหล็กนะครับปีกค้างคาวปีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังยังมีใช้อยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาผลิตกันหรือเปล่านะครับส่วนมากก็จะนิยมใช้ ปีกอลูมิเนียมนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียแค่นี้นะครับ เดี๋ยว ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับก็ ไปออกหมายกัน นะครับไปตามล่าปลานิลไซโลอัพกันนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมนะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่วซั่ว Channel นะ ก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยเอ่อจะได้เอ่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับใครที่มี ปัญหาหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับอะไรนะครับก็สามารถทักทายเข้ามาทักถามกันได้นะครับอันไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับ เดี๋ยวเรามา ลอง ซุ่มตรงนี้ดูนะครับ ปลานิล ลองลองหมานสัก สักตัวหนึ่ง เห็นเห็นมันขึ้นอยู่นะครับเมื่อกี้นะมันตัวไม่ใหญ่แค่นั้นเองนะครับประมาณสี่นิ้วนี่แหละสามสี่นิ้ว ก็ลองลองดูลองดู เราต้องเซฟทุกครั้งนะท่านผู้ชมนะ ถ้าเรา ยังไม่ยิงนะครับต้องเซฟทุกครั้งนะครับ สามนาทีครับ อีกอีกสามนาทีครับถ้าไม่ขึ้นยังไงเดี๋ยว เราไปตามล่าปลานิลไซโลอัพกันนะครับ ไม่ยอมขึ้นครับ ไปเดี๋ยวเรา เอ่อไปตามล่าปลานิลไซโลอัพกันดีกว่า เดี๋ยวผม เก็บของแป๊บหนึ่งครับ
โน่นครับท่านผู้ชมขึ้นมาตัวหนึ่ง ระยะเกือบ สี่สิบเมตรจะลองซัดดูแล้วนะครับโดนไม่โดน โดนหรือเปล่าโอ้โห โดนหรือเปล่าโอ้โห โอ้โหมีกระโดด มีกระโดด โดนหรือเปล่าวะ เฮ้ยมีโดนครับท่านผู้ชม มีโดนมีโดนมีโดน โอ้โห โอ้โห มีโดนครับ โอ้ย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับครับ ย้อนกลับมาครับท่านผู้ชม ย้อนกลับมาย้อนกลับมา เดี๋ยวก่อน ผมจะดึงเอาละนะครับไม่ไอ้นี่ละ ไม่พันท่อ พี วี ซี ละ จะดึงเอาเลย โอ้ไซโลอัพแน่นอนครับตัวนี้นะ โน่น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว น้ำกระจายเลยครับ มา มีไซส์โลแน่นอนครับตัวนี้นะ โลอัพแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหใหญ่ใช้ได้ นี่ เดี๋ยวก่อนเอา gripper ก่อนนะผู้ชม มันก็มาตัวเดียวของมันนั่นแหละ นี่ โอ้โห ใส่โบ้เลยครับ เกือบสี่สิบเมตร มาตัวเดียว <laughs> ล่อโอ้โหกระจายเลย โอเคเก็บก่อน มานี่ครับท่านผู้ชมใกล้ๆนี่ เรียบร้อยครับ วิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว อืมฮึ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 ม มันมาใกล้ๆนี่ครับท่านผู้ชม มาด้วยกันสองสองตัว จัดให้ซะตัวหนึ่ง ตัวไม่ค่อยใหญ่ละ เนาะ อืม จะว่าเล็กมันก็ไม่ได้เล็กแหละ ประมาณโลนึงอะโลได้แน่นอนนะครับตัวนี้นะ เอา gripper ก่อน โลโลนิดๆนี่แหละ เอ้ โอเค โน่นครับท่านผู้ชม ประมาณยี่สิบกว่าเมตร ขอตัวเดียวนะครับได้ตัวเดียวก็จะกลับละ ขออีกตัวเดียว โอ้โหหนีไปไกลเลย อืมโดนหรือเปล่า โดนครับท่านผู้ชม โดนโดน โอ้ โดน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  เข้าพงหญ้า เข้าพงหญ้าเข้าพงหญ้า โอ้โห เข้าพงหญ้าแน่นตึ๊บเลย มาหรือเปล่า โอ้โห ไม่มาละ นั่นแหละก็คงต้องลงเอานะท่านผู้ชมนะ อ่ะ โยนครับตามสัญญา ได้ก็คือกลับ โอเค ตามนั้น วันใหม่ยังมีครับ อืมโยน สิบหกนาฬิกาห้านาที สอง สาม สี่ สองชั่วโมง สองชั่วโมงไม่ถึงดีเอ่อ บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ไม่ถึงสองชั่วโมงดีนะครับชั่วโมงกว่า บ่ายสองสิบแปดตอนนี้ก็สิบหกนาฬิกาห้านาทีก็ชั่วโมงกว่านะครับ ได้เท่านี้ก็โอเคละไปเดี๋ยวเราไปสรุปปลาข้างล่างกันครับว่า เป็นยังไงนะมันมีบางตัวนะครับที่ผมไม่ได้ถ่ายทำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไปลงไปข้างล่างเจอกันข้างล่างครับ ไปครับ ลงไปเอาปลากัน โอ้ เราได้ จะได้ปลาแต่ละตัวนี่คือแบบทุลักทุเล ไม่รู้ว่ามัน ลึกหรือไม่ลึกนะครับเนี่ย ผมกลัวมันลึกนี่แหละ โอ้โห ลึกเอาเรื่องครับ โอ้โหลึกเว้ย โอ้โหถึงอกเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหคอ ถึงคอแล้ว โอ้ยโอ้โห โอ้ยมันจะท่วมเอานะครับเนี่ย ตายแล้วโทรส่งโทรศัพท์ โอ้ ได้ปะ โอ้โห โอ้ยไม่ได้เรื่องแล้วครับท่านผู้ชม ลึกเกินละ เอา สายไปไหนละ โอ้ ลึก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  โอ้โห คอ โอ้โหเข้าในนี้เลยครับ อ้อ ถึงคอเลยวะ โอ้โห ไหนวะ โอ้ โอ้ยภาพอาจจะสั่นบ้างนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห นู่น เอ้ยภาพอาจจะสั่นบ้างเด้อท่านผู้ชมเด้อ เออได้มาละได้มาละท่านผู้ชม โลอัพ ผมนึกว่าหลุดแล้วนะโอ้ยควันหา หาแล้วหาอีก ขึ้นดีกว่า นี่แหละขึ้นตรงนี้แหละนะครับไปทางไหนก็ไม่ได้ละ โอ้โหยุ่งยากชิบหาย เอ้ย เอ้ย โอ้โหฝนมาดำเมี่ยมเลยครับ นี่ครับดู เนี่ยข้างในนี่ นี่ ใส่ก่อน <coughs> ค่อยไปสรุปที่บ้าน
ตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านแล้วนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาดูมาดูปลาครับดู ฝน ตกหนักเลย นี่ครับปลาที่ได้วันนี้ น่าจะไซส์โลนะท่านผู้ชมนะ อ่ะมาดูใกล้ๆกัน นี่นะครับ ก็ ถือว่ายังหมานอยู่นะใช้เวลาไปนิดเดียวนะครับไม่เยอะ ถือว่าโอเคสำหรับวันนี้ โอเคใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านผู้ชมนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องผู้ช่วย Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวกับคลิปอะไรวันนี้ทางผมเองก็ต้องจากลาไปก่อนครับกับสายฝน ตกหนักเลยครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม